เรามาดูกันว่าสามสิ่งที่นักกีฬาสามารถควบคุมได้ จงควบคุมต่อไป แล้วจะเกิดผลดีกับตัวนักกีฬาเอง จะเกิดผลดีกับคนที่อยู่รอบข้างของนักกีฬาเอง วันนี้สามสิ่งนั้นมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือคำพูดค่ะ ฝึกพูดดีกับตัวเองบ้างก็ได้นะ ถ้าเราสามารถที่จะฝึกพูดดีกับตัวเองได้ก่อน เวลาเราสามารถที่จะคุยกับตัวเองด้วยความรู้สึกดีๆฝึกพูดคุยกับตัวเองด้วยคำพูดดีๆ สิ่งนั้นนะคะมันจะเกิดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง และมันจะถูกส่งความดีความรู้สึกดีเนี่ย ไป ยังผู้ที่อยู่รอบข้างของนักกีฬาคนนั้น วันนั้นนะคะสังคมแห่งความสุขของตัวนักกีฬาและคนรอบข้างจะเกิดขึ้นทันที อันนี้คือสิ่งที่ลองเริ่มดูแล้วคุณจะเห็นผลอันที่สองสิ่งที่จะทำให้ นักกีฬารู้สึกดีและนักกีฬาควบคุมได้คือความคิด อันนี้เจ๋งมาก ความคิดเนี่ยจิตเนี่ยผลิตความคิด ถ้าคุณคิดดีกับตัวเอง เรื่องดีๆ ในทุกเช้า ทั้งวันคุณจะได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน ถ้าเราคิดดีคิดที่สร้างสรรค์คิดแห่งความเป็นไปได้ กับตัวเองแล้วนะคะ เราจะมีพลังใจ มหาศาลเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แค่คำพูดเล็กๆคำพูดดีๆจากตัวเอง โอเคไหมเพื่อนๆลอง self-talk พูดดีๆว่าวันนี้ฉันสำเร็จ วันนี้ฉันทำได้ วันนี้ฉันมีความมั่นใจ วันนี้ฉันจะทำให้เรื่องนี้ มีความสุขให้ได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เราดูรอยยิ้มจากใบหน้าเรา มันจะทำให้คุณมีพลังจากความคิดของคุณง่ายมาก อันที่สามคือ สิ่งที่ควบคุมได้ นอกจากคำพูด นอกจากความคิด ก็คือความรับผิดชอบที่คุณสามารถควบคุมความรับผิดชอบของตัวเองได้ นั่นหมายความว่า เวลาเราทำดี เรารับชอบก็รับไป สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น โอเคไหมแต่เวลาเราทำผิด อย่าโยนความผิดให้คนอื่น เราต้องรับผิด และให้สิ่งนั้นมา ทบทวนกับตัวเอง และสิ่งนั้นจะเกิดสิ่งดีๆให้กับตัวเอง มีทั้งสามสิ่งนี้ที่นักกีฬาควบคุมได้ และมันจะทำให้เกิดผลดีกับตัวเองอย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วมาค่อยมาติดตามเรื่องราวดีๆกันใหม่ ขอบคุณมากค่ะ